วัสดีครับ พาเพื่อนๆมาชมสวนหลังบ้านนะครับ พี่น้อง ครับพามาดู ความสุขเล็กๆครับ ที่เกิดอยู่หลังบ้านครับ ครับนี่กำลัง นี่ก็จะ ตอนนี้ก็ไถปลูกไอ้ อ้อยคั้นน้ำครับพี่น้อง ครับ ครับมาดูครับผม มาดูแผงโซลาร์เซลล์ของเรา แล้วก็มีข่านะครับเราปลูกกำลังขึ้นสวยเลยครับ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ่อกบครับ นี่กบ มะละกอกำลังขึ้นนะครับผมโดน ฝนโดนความชื้น นี่ครับผมเข้ามาก็ จะเป็นบ่อปลาพักไว้แต่เอาออกไปปล่อยไว้ที่นาครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็จะ กบไข่มาแล้วก็จะเอาลูกฮวกเอามาปล่อยไว้ตรงนี้ครับ แยกออกจากแม่เขาครับ จะได้กินฮวกกบครับพี่น้อง ครับ ธรรมชาติครับพี่น้อง อุปกรณ์ทำสวนครับพี่น้องครับ จอบเสียมครับ นี่ครับบวบกำลังขึ้นค้างครับ ค้างเขา นี่พี่น้อง บวบครับโอ้หลายลูกเลยกำลังเป็นลูกครับ ธรรมชาติล้วนๆเลยโอ้ดกเลยครับ แล้วกอก็ดก นี่ปลูกขาปลูกอะไรลงไปครับผม ขาเลื้องครับ